อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมีเจต ในช่วงนี้ไปดูกันที่จังหวัดสระบุรีค่ะ สุดเหี้ยมคนร้ายซิ่งเก๋งบุกยิงนายกอบตเขาวงสระบุรีคาสำนักสงฆ์ ทางร้อยตำรวจเอกจิรเดชกันทศาสตร์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธร พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีได้รับแจ้งมีเหตุยิงกันตายบริเวณหน้าสำนักสงฆ์ถ้ำพระธาตุหมู่สามตำบลเขาวงจึงไปตรวจสอบพร้อมพลตำรวจเอกเชิดชัยสอนศิลป์ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีพร้อมคณะและมูลนิธิร่วมกตัญญูที่เกิดเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณทางเข้าหน้าสำนักสงฆ์ดังกล่าวพบนายสุนทรอ่อนศรีอายุ หกสิบหก ปีอดีตกำนันตำบลเขาวงซึ่งปัจจุบันเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม เข้าที่เบ้าตาซ้ายทะลุท้ายทอยนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตหน้าพระประธานตรวจสอบในตัวพบเงินสด หกพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ส่วนที่เอวพบอาวุธปืนขนาด เก้า มม บรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีนของผู้ตายเหน็บอยู่ สอบสวนในเบื้องต้นได้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขับรถกระบะอีซูซุสีบรอนซ์เงิน สี่ ประตู ทะเบียนกไก่นหนู ห้าเก้าสองหก สระบุรี มาที่สำนักสงฆ์เพียงลำพัง ขณะที่กำลังเดินไปในบริเวณรอบๆสำนักสงฆ์ก็ถูกคนร้ายสองคนขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์ทองเข้ามาจอดภายในสำนักสงฆ์ก่อนจะสอบถามหานายสุทนเมื่อพบกันหนึ่งในสองมือปืนก็ได้เข้าไปนั่งพูดคุยโดยคนร้ายบอกว่าจะมาทำบุญด้วยขอบริจาคเงินเป็นค่าหินทรายให้กับผู้ตายจากนั้นจึงเดินออกจากศาลาแล้วหันมาชักปืนยิงผู้ตายจนเสียชีวิต ก่อนที่จะวิ่งขึ้นรถคันดังกล่าวขับหลบหนีออกไปจากสำนักสงฆ์อย่างรวดเร็วทางด้านนายกิติอ่อนศรีก็ได้ให้การว่าตามปกติ พ่อจะเดินทางมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำพระธาตุเป็นประจำทุกวันเนื่องจากกำลังพัฒนาสำนักสงฆ์แห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยจะพกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลาส่วนสาเหตุนั้นยังไม่มีความแน่ชัดว่ามาจากสิ่งใดซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้สืบสวนและติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ค่ะและจากข่าวนี้นะคะพระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรเราไปติดตามกับพระคุณเจ้ากันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร คนที่มีปัญหากันควรที่จะหันหน้ามาคุยกัน เพราะการใช้กำลังตัดสินปัญหานั้นย่อมก่อให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย อยากจะฝากถึงสาธุชน หากมีปัญหาก็ควรที่จะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป เจริญพร
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าค่ะสำหรับคติธรรม และในช่วงนี้นะคะ ทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว ติดตามกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
นายพูนพัฒน์ ภูลเจริญ มีจิตศรัทธาบริจาคปัจจัยจำนวนหนึ่งกองทุน หนึ่งพัน บาท โครงการรัก ดับเบิลยู บี ที วี ร่วมอุปถัมภ์ทำบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้ ดับเบิลยู บี ที วี จอดำ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่